กลับมาแล้วเหรอเนี่ย ดีใจที่ได้เจออีกครั้งหนึ่งนะ สวัสดีครับ พี่พี่น้องๆทุกคนวันนี้นะครับ เป็นข่าวดีที่สุดในรอบปีก็คือโนเกียเนี่ยกำลังจะ comeback แล้วนะครับ พี่น้องอันนี้เป็นข่าวดีที่สุดส่วนตัวผมเอง เพราะว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นรุ่นของพวกเราเนี่ยนะครับ ก็ใช้กันมาเริ่มต้นเลยตั้งแต่โนเกีย สามสองหนึ่งศูนย์ สามสามหนึ่งศูนย์ พวกนี้นะครับ คือเป็นเป็นตำนานน่ะ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็น leak นะครับ and rumor ของเจ้า Nokia 9.3 นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย โนเกียเนี่ยกำลังจะเปิดตัวเจ้ามือถือตัวนี้โดยที่เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเขานะครับ ก็คือ Under Screen Selfie Shooter นะครับ ก็คือกล้องเนี่ยจะถูกซ่อนอยู่ใต้จอ ฉะนั้นคือสกรีนเนี่ยจะเป็นสกรีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีติ่ง ไม่มี notch แล้วก็ไม่มี punch hole นะครับ รอบนี้เนี่ย ซอสเนี่ยเขาเคลมว่าเจ้าตัวโนเกียเนี่ยนะครับ ก็จะมาด้วย Nokia PureView นะครับ วี สาม แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ refresh rate นะครับ ซึ่งพวกเราเห็นกันอยู่แล้วบ้างแล้วนะครับ ในตัว flagship ก็คือเจ้าตัว Galaxy เอส ยี่สิบ Plus นะครับ แล้วก็พวก OnePlus แปด Pro ส่วนเรื่องกล้องเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็เฝ้ารอ รอคอยกันมานานนะครับ ก็คือรอบนี้เนี่ยก็จะใช้เซ็นเซอร์ หนึ่งร้อยแปด ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ซึ่งมันมาอยู่ใน main เคียงคู่มากับเจ้ากล้อง หกสิบสี่ ล้านเมกะพิกเซลด้วย กล้องรอบนี้นะครับก็ยังจะเป็น Penta Camera เหมือนกันก็คือมีกล้องมา ห้า ตัว แต่รอบนี้เนี่ยมีข่าวแว่วๆมาว่าจะใช้จะติดตัว macro lens แล้วก็มี telephoto หรือว่าจะเป็น แล้วก็มี Color Effect Lens นะครับ คือพอเราเห็นโนเกียเนี่ยใช้เจ้าตัวเซนเซอร์ หนึ่งร้อยแปด ล้านเมกะพิกเซลเนี่ย ก็ทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัวนี้มันมาเป็น flagship แน่นอน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเซนเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในในตลาดณตอนนี้ สเปคคร่าวๆที่เรารู้กันณตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็คือหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ หกจุดสองเก้า นิ้วนะครับ เป็นจอขนาด คิว เอช ดี Plus ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี พี ไอ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยเป็น Under Screen Display นะครับ แล้วจะอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านเมกะพิกเซล ซี พี ยู รอบนี้ก็เป็นชิปตัวท็อปสุดนะครับ ของปีนี้เลยก็คือ Snapdragon แปดหกห้า นะครับ รองรับโมเด็ม ห้าจี ส่วน RAM เนี่ยคาดการณ์กันไว้ว่าจะมีตั้งแต่ RAM แปด กิกขึ้นไปถึง RAM สิบสอง กิกเลย ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยก็คือ สี่พันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช ถ้าเปรียบเทียบจริงๆเนี่ยมันก็จะถ้าเราดูในตัว flagship นะครับของเจ้าตัวมือถือรุ่นตอนนี้ที่เขาออกมาเนี่ยก็คืออย่าง OnePlus แปด Pro หรือว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Plus เนี่ยก็ใช้แบต สี่พันห้าร้อย ทั้งหมด ส่วนเรื่องพวก Pure Android หรือว่า Stock Android นะครับ Nokia เขาทำได้ดีสุดๆอยู่แล้ว แล้วในส่วนของรอบนี้เนี่ยปีนี้เนี่ย น่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าทั้งค่ายโนเกียนะครับ แล้วก็ Motorola เนี่ยก็ออก แต่มือถือรุ่นเทพๆแล้วแต่เราต้องมารอลุ้นกันเรื่องราคาก่อนว่าราคาจะออกมาเป็นยังไง แต่รอบนี้เนี่ยมีใครตื่นเต้นนะครับในเรื่องของ Nokia 9.3 บ้างก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับ แล้วถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลของผมทั้งหมดนะครับ แล้วก็อย่าลืมล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากาก ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ sansern sansern ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe.